สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เตือนภัยนะครับ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ เวลาเข้าป่าเข้าสวน ไปไร่ไปนาไปสวนนะครับ ตาม รั้วสวนตามไม่ดี ให้ดูให้ดีนะครับ มันจะมีอันตรายอยู่อย่างหนึ่งในฤดูกาลนี้ ถ้าคนสังเกตไม่เป็น เวลาไป มันจะ อาจจะเป็นอันตรายได้ครับ บางคนถึงขั้นตายเลย ตายได้ ผมจะให้ดูครับ นี่เป็นทางที่ผมเดิน ประจำ ดูนี่ เห็นอะไรไหมครับ นี่ เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ เห็นอะไรไหม เนี่ยครับ นั่นนะครับ อันตรายมากครับ ถ้าคนที่แพ้โดนเข้าไปนี่ถึงขั้นตายได้ ฝากไว้หน่อยครับ ระวังระวัง ด้วย ครับผม